สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรก็จะมาแต่งหน้าตามยูนาบีจากซีรีส์ Nevertheless นะคะ เริ่มแรกแพรก็จะใช้ primer ของ แม็ก เอามาทาเป็นอันดับแรกเลยค่ะ เพราะว่าลุคเนี้ยก็จะต้องทำให้ผิวมันดูแบบขาวสว่างสดใสนิดนึง ก็เลยจะต้องมาปรับสีผิวให้มันดู bright ขึ้นนิดนึง ต่อไปค่ะ แพรจะใช้ cushion ของ Laneige นะคะ เอามาลงทั่วหน้าเลยค่ะ ลุคนี้ก็จะเป็นลุคเกาๆ แล้วก็เลยแบบสรรหาเครื่องสำอางเกาๆมาใช้นะคะ <laughs> ต่อไปนะคะ แพรจะใช้คอนซีลเลอร์ของ Eucerin เอามาทาตรงสิวที่อักเสบอยู่นะคะ เพราะว่าแพรกลัวแบบมันจะเห่อ ก่อนที่จะไปใช้คอนซีลเลอร์อีกตัวหนึ่งมาลง แล้วก็คอนซีลเลอร์ต่อไปก็คือ Hourglass นะคะ ตัวเนี้ยปกปิดดีมาก แล้วก็ทำให้ผิวมันดูเป็นผิวสวยอะเวลาเอามากลบ แพรก็เลยเลือกคอนซีลเลอร์ตัวนี้เอามาทานะคะ มันก็จะมีความแบบปกปิดเนียน แต่ก็อย่างที่บอกมันไม่ใช่คอนซีลเลอร์ที่ทาแล้วเหมือนแบบป้องกันการเกิดสิวอะ แพรก็เลยเอา Eucerin มากลบก่อน ต่อไปค่ะ แพรก็จะใช้แป้ง Translucent เอามาเซตทั่วหน้าเลยค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ แพรจะใช้สีจาก palette ของจองแซมมุนค่ะ ใช้สีน้ำตาลอ่อนแล้วก็น้ำตาลกลางเอามาปนกัน เอามาเขียนคิ้วค่ะ แล้วก็ยูนาบีเนี่ยคิ้วเขาก็จะมีความโก่งกว่าสาวเกาหลีทั่วไป เพราะฉะนั้นแพรก็จะเขียนคิ้วให้มันโก่งๆนิดนึง แต่ว่าไม่ต้องเยอะจนถึงขั้นไปแบบสายฝงสายฝออะไรขนาดนั้น แล้วก็ palette ตาในวันนี้นะคะ แพรก็จะเลือกใช้สีน้ำตาลค่ะ ขั้นแรกนะคะ แพรก็จะใช้สีแบบน้ำตาลอ่อนๆ เอามาทาลงทั่วเปลือกตาก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก แล้วก็ใช้สีน้ำตาลเบอร์ที่เข้มขึ้นมาหน่อยนึง ทาซ้ำที่เดิมเลยค่ะ ให้ตามันดูแบบมีความไล่สีนิดนึง แล้วก็แพรจะเอามาคัดเบ้า แต่ว่าจะคัดให้ตามันดูแบบเฉียงเฉียงขึ้นไปหน่อย เพราะว่าตาของนาบีเขาจะมีความเฉี่ยวนิดนึง แล้วแพรก็จะใช้สีน้ำตาลเบอร์เดิมนะคะ เอามาทาเป็นแบบ dolly eye ข้างล่าง แพรก็จะใช้สี glitter เอามาเติมใต้ตานิดนึงนะคะ แบบเบาๆ ต่อไปค่ะ แพรจะเขียน inliner แต่ต้องเขียนแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องเขียนเยอะมาก เพราะว่าตาเขาเนี่ยอย่างกับแบบไม่ได้แต่งอะไรเลย เขียนให้มันดูแบบมีความคมขึ้นมาหน่อยนึง และแพรก็จะใช้แบบผงสีน้ำตาลเข้ม เอามาซ้ำตรง inliner เมื่อกี้ที่เราเขียนนะคะ เพื่อให้มันดูแบบฟุ้งมากขึ้น แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่าได้เลย โดยลุคนี้แพรก็จะปัดทั้งขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างนะคะ ตามรูปที่เราเอามาเป็น ref ในคลิปนี้นะคะ และต่อไปเราก็จะมา shading จมูกกันค่ะ แพรจะใช้สีน้ำตาลอ่อนเอามา shading แต่ว่าต้องทำให้แบบเหลือเส้นสีขาวตรงกลางน้อยๆนะคะ เพราะว่าจมูกนาบีนี่คือแบบเล็กเรียวแล้วก็พุ่งมาก ในส่วนของการ contour กรอบหน้านะคะ แพรก็จะเน้นให้แบบให้ตรงแก้มส่วนล่างดูตอบๆนิดนึง ต่อไปนะคะ แพรจะไฮไลท์ค่ะ โดยคลิปนี้แพรก็จะไฮไลท์แบบจมูกให้มันเป็นแท่งๆเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือจมูกนาบีพุ่งมาก แล้วก็ตรงคางนะคะ คางนาบีก็คือพุ่งเหมือนกัน คางชัดมาก เน้นจมูก เน้นคาง ลุคนี้ <laughs> ในส่วนของการปัดแก้มนะคะ ก็ปัดเฉียงขึ้น โดยแพรจะเลือกใช้สีส้มแบบอ่อนๆนะคะ เอามาปัดแก้มค่ะ แล้วก็ลิปสติกวันนี้แพรจะเลือกใช้สีเป็นชมพูอมส้มนะคะ เอามาทาปาก เพราะว่าสีมันก็คือดูแบบใกล้เคียงเล็บ แล้วก็เป็นแบบอะไรที่แพรมี เออ ดูใกล้เคียงที่สุดแล้วก็เลยเลือกสีนี้มา และต่อไปสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเติมขี้แมลงวันตามนาบีนะคะ <laughs> เสร็จแล้วต่อไปเราจะมาเก็บหน้าม้ากันนิดหน่อย อันนี้ถึงแบบจะตัดแล้วแต่ว่าแพรก็จะมาเล็มๆเพิ่มหน่อยนึง เพื่อให้มันดูมีความคล้ายเขามากขึ้น แพรก็จะจับหน้าม้าออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็แบ่งเป็นสามช่อ แล้วก็ช่อตรงกลางเนี่ยแพรจะไม่ไปตัดเพิ่มแล้ว เพราะว่ามันสั้นอยู่แล้ว แพรก็จะเล็มแบบสไลด์ตรงข้างๆนะคะ ให้มันดูมีความแบบไล่ระดับกันลงมา อันนี้มันก็คือดูเหมือนแบบไม่ได้ตัดอะไรมาก เพราะว่าแพรมีมีน้ำม้าอยู่แล้ว ก็เลยแบบว่าได้แค่มาแบบเล็มๆไล่ระดับเพิ่มหน่อยๆนี่มันก็จะออกมาประมาณนี้ แต่ว่าเราก็จะต้องมาทำการม้วนเพิ่มนะคะ เพื่อให้หน้าม้ามันดูเกาหลีนิดนึง แพรก็จะม้วนตรงกลาง แล้วก็ข้างซ้ายข้างขวาแบบนี้เลยนะคะ ก็แบบทำตามปกติเลยแบบง่ายๆ แล้วก็หวีหวีเซตๆหน่อยนึง จับๆหน่อยนึง ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ ลุคนี้สุดยอด นี่นะคะก็เสร็จแล้วสำหรับลุคนี้นะคะลุคยูนาบีจาก Nevertheless นะคะ ก็พยายามจะคล้ายแหละ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย